ด้วยสไตล์คอนเดี่ยวเนาะ ก็จะร้องเล่นอย่างเงี้ยแหละค่ะ ถ้าใครชอบเต้นหรือชอบ นั่นแหละชอบเต้นต้องไปคอนเดี่ยว ถ้าคอนคู่มันจะเป็นสไตล์ร้องเล่นเต้นมีครบอะ คอนเดี่ยวก็จะประมาณเนี้ยทุกคน ความน่ารักของเธอทุกคนสายเปย์ เอาดอกไม้ให้แทบจะทุกคนนะ ดอกไม้ดอกกุหลาบ แล้วไม่ใช่ดอกกุหลาบเปล่าๆนะคะ มีแบงค์ร้อยด้วยค่ะ สายเปย์นี่คือความน่ารักของปายคอนก่อนก็เปย์มาลัยเนาะ ช่อละพันเลยเด้อ รอบนี้ดอกละ100ค่ะ เอาสิ คืนกำไรให้แก่ประชาชน นี่ ความน่ารักของนางทุกคน น้องน่ารักมาก ปายดูไม่เบื่อเลย ทุกคนอย่าว่ากันนะ เวลาบุ๋มชม บุ๋มจะชมแต่ปาย เพราะว่าด้วยปายเป็นผู้หญิงอะน้องนุกเขาเก่งอยู่แล้ว บุ๋มก็ชมน้องนะ แต่จะปายจะพิเศษหน่อยด้วยแบบ นางเป็นผู้หญิงนางตะมุตะมิอ่ะนึกออกมาโอ้น่ารัก คนโก้ไม่ใช่ไม่ชมน้องนะ ชมน้องน่ารักเหมือนกันนั่นแหละ แต่ด้วยปายเป็นผู้หญิงมันก็จะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย นุกก็จะน่ารัก มันต้องใช้คำแบบนี้ไง เอ็นดูอ่ะ น่ารักมาก
สาวเสื้อเขียวเสียงมาได้หรือเปล่าจ๊ะ มันเหมือนวินโมไซค์มากเลย ที่เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เรื่องที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใครจะยังไงกำลังอะไรไม่รู้เลย ต่อจากเธอฉันดีมากมายแต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย แต่ใช่ไหมสิ่งที่เราฉันไว้ใจบางสิ่งที่ใครเห็นกับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้ว่าเธอมาแบบไหนเธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหมเธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ก่อนที่จะเชื่อเธอหมดใจ ขอได้ไหมให้ฉันได้ยิน ความเป็นจริงที่ออกมา จากหัวใจสิ่งที่ไปเห็นกับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอมาแบบไหนเธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหมเธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงฉันไหม ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา หน้าเวทีสำหรับคนที่กำลังนั่งอยู่ และก็สำหรับคนที่กำลังยืนอยู่สองมือขึ้นมาสูงๆกัน มองพร้อมกันซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ขวาซ้ายขวาซ้ายขวา เธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอมาแบบไหนเธอจะดีหรือเธอจะร้ายบอกฉันยังไม่เข้าใจ ใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหมเธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงฉันนั้นไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา Let's go วันนี้ใครมากับเพื่อนบ้างครับ แด่มิตรภาพของพวกเราทุกคนเลย เป็นธรรมดาที่เธอโดดเดี่ยว ทำอะไรเหมือนเธอเดินอยู่คนเดียวเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาไม่มีใครมาเข้าใจ ก็เวลาที่ผ่านมาจะเปิดตาจะปิดใจก็เลยไม่รู้ ฉันหลับตาและเปิดใจจะเจอเธอจะเจอใครที่เขาเป็นห่วงลองดูว่าไปมีไงที่มันยังรักเธออยู่ฉันคนนี้ที่เธอจะช้ำเท่าไหร่ อยู่คิดไปหาเธอก็คือใจที่มองตาไม่รักฉันไป จะอดทนจนกว่าเธอจะสนใจที่เจ็บมาให้ฉัน ที่เดิม หยุด เรื่องธรรมดาที่เธอโดดเดี่ยว ทำอะไรเหมือนเธอเดินอยู่คนเดียวเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาไม่มีใครมา ใจ เวลาที่ผ่านมาจะเปิดตาปิดใจเปิดมา จะหลับตาและเปิดใจจะเจอเธอจะเจอใครที่ฉันเป็นห่วงลองดูว่าฉันดีไงที่มันยังรักเธออยู่ ฉันคนนี้ที่เธอจะเอาเท่าไร ก็อยู่เคียงไม่ห่างเธอที่เปิดใจที่พอบางแบบบางฉันไว้ จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน ตรงนี้นะ วินมอไซค์สองมือขึ้นมานั่งแบบนะวินมอไซค์ <laughs> เอาน่ารักน่ารักน่ารัก ท่อนนี้ท่อนต่อไปแด่เธอ ฉันนี่ไง คนนี้ที่ ฉันนี่ไงที่มันยังรักเธออยู่ ฉันคนนี้ที่เธอจะช้ำเท่าไร ก็อยู่เคียงไม่ห่างเธอจะเปิดใจที่บอกบางมาบางฉันไว้ จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน ที่เธอ แดนมิตรภาพ ยินดีที่ได้รักและก็ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกๆคนเลยเป็นความสุขในหัวใจที่วันนี้เราได้มาพบกันด้วย ถ้าไม่เป็นการรังเกียจถ้าไม่เป็นการเสียเวลาลุกขึ้นมาได้หรือเปล่าจ๊ะลุกขึ้นมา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  วันนี้เราเป็นเพื่อนกัน Thank you มากมิว โอ้โหน่ารักมากคุณแม่เสื้อเหลืองลุกขึ้นมาเลยจ้ะลุกขึ้นมา หน้าเวทีลุกขึ้นมา เด็กเสิร์ฟมาโต๊ะหน้าเวทีด้วยนะจ๊ะแด่มิตรภาพทุกคนเลย ว่า มีใครบางคนให้ฉันนิยาม ว่าเราคือความทุกข์แตกต่างจากฉันที่มองว่ารักคือความสุขอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้ด้วยนะอาจจะต้องผิดหวังคนไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ ความพยายามจะทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไปแค่มีรอยยิ้มของเธอเท่านั้น ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เราจะต้องตกลง คงจะคุ้มค่ามากมายอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร Let's go. อย่างน้อยฉันใช้ได้รักเธอรักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่าไงรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มันมีความหมายมากมายจริงๆ อาจจะในบางครั้งอาจจะเจ็บบางที ไปยิ้มได้เพียงพออาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไรช่วยกันอย่างน้อยฉันใจได้ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้า